สวัสดีครับ วันนี้เรามากันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ งานประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 34 วันนี้ก็จะมาดูปลาหายากนะครับ สัตว์น้ำหายาก
ตะพาบม่านลายพม่า
จะ เจอตัวอะไรบ้าง สัตว์อะไรบ้างก็เชิญรับชมติดตามนะครับ
โคตรสวยอะ ตะพาบไทย ใช่ป่ะ ตะพาบหัวกบ ห้ามยื่นมือ หัวมันกบไปนั่นเลย กบบัดเจ็ต ตัวโคตรใหญ่ นี่มันตัวใหญ่มากนะ เทียบไงดี เทียบกับท่อนี่แล้วกันท่อนะ ท่อเล็กนิดเดียว ห้ามยื่นมือนะครับมือขาด โอ้นี่ สุดยอด ห้ามยื่นมือเหมือนกัน อัลลิเกเตอร์ ไซส์ยักษ์ ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ ตัวค่อนข้างใหญ่มาก ไซส์นี้น่าจะ20 ปี หรืออาจจะสัก10 ปีถ้าเลี้ยง อาหารดีๆ ถ้าที่กว้างๆก็น่าจะ10 ปี นกยักษ์
เฮ้ยหมาน้ำหมาน้ำหมาน้ำ เฮ้ยกบแบบนี้
อุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ซาลามันเดอร์
ปลากระดี่ นางฟ้าโอ้ยมีหลายกระดี่ กระดี่แคะกระดี่มุก นี่ กบ AF โคตรอ้วน โอ้โหตัวเบิ่มเลย กบ AF Giant African Bullfrog ยอดนิยม คนเลี้ยงกบ ตัวใหญ่มาก ส่วนนี่ horned frog ซ่อนตัวอยู่ใต้ไอ้ขุยมะพร้าว ฮอนฟ็อก ฮอนฟ็อกเขียว ปลาเลือดเผือก สงสัยมันจะหิว ตัวใหญ่เนี่ย เลือดเผือกมันโตได้กว่านี้เยอะอยู่ได้50 ปี เลือดเผือก เสือตอ เสือตอแม่น้ำโขง เสริมธุรกิจค้าขาย จริงมั้ยเนี่ย ที่บ้านก็เลี้ยงมาตัว โคตรดุเลย มันขี้กลัวนะแต่มันดุมากเลยมันไล่กัดปลามังกร ชอบอยู่ใต้ขอนไม้อย่างเงี้ย ต้องมีขอนไม้หรือว่า มีถ้ำมีอะไรให้หลบ หายาก ซ่อนอยู่หายาก หายากจริง เผือก
ไม่คือชอบหา อ๋ออยู่นู่น หัวเราะหัวเราะ ร่างกายก็เป็นของเหลว
<laughs> เออซ่อนอยู่ตรงเนี้ย ข้างตู้ ตัวกระติ้วเดียว กบต้นไม้ตาแดง ตัวเล็กเล็ก นี่ก็อีกตู้หนึ่งตัวเล็กเล็ก น่ารักจัง น่ารักแต่เสียดายมันกินอาหารเป็นอย่างเดียว มันไม่กินพวกอาหารแห้ง เคยคิดอยากจะเลี้ยงอยู่เหมือนกัน
ชมงานประมงน้อมเกล้าครั้งที่ 34 อยู่ที่
แต่ต้องกินพวกสดิ้ง
ซื้อตั๋วเข้ามานะครับสามารถรับชมการโชว์ของจระเข้150
อะไรอย่างนี้ก็เลย ไม่เลี้ยง
กิโลครับ
กบต้นไม้ตู้นี้จัดสวยมาก ซ่อนอยู่ไหน
โอ้โหตีตั๋วนั่งได้เลยครับถ้าตั๋วนั่งเต็มต้องเป็นตั๋วยืน
กบต้นไม้ ซ่อนอยู่ ใต้ใบไม้
ต้องเป็นตั๋วขี่คอครับ
นี่ซ่อน
เหลือเวลาอีกมากนะครับสำหรับการสัญจรที่นั่งการแสดงใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว
นี่อะไร กบพิษ กบพิษเห็นบ่อยแล้ว alligator อ้าว มาที่ alligator อีกรอบ
บอกว่าเป็น
ตัวใหญ่มาก
จัดเต็มครับนำจระเข้
กัดทีแขนขาดเลยนะ
เอาตัวที่ไปดู
สองตัวด้วยมันไม่กัดกันวะ
โอ้นะ
แปลว่ามันเลี้ยงกันมาตั้งแต่เด็ก
มีโปรโมชั่นนะครับ5ไม้100 บาท
ตัวอย่างใหญ่เลยนะ นี่เทียบกับท่อน้ำนะ
ผมกิน
ดู ท่อน้ำก็ประมาณกำปั้นหนึ่ง
ลูกชิ้น
เท่ากับกำปั้นเนี่ยตัวเบิ่ม ตอนนี้มาถึงมุมจระเข้บ้าง
เตรียมพบกับการแสดงที่สนุกตื่นเต้นและเร้าใจนะครับจับจระเข้ด้วยมือเปล่า
นี่ลูกตะโขง
เห็นนะครับเมื่อกี้ทางแม่ค้าใส่
เนี่ยก็หุ่นเลยนิ่งเลย
ขายลูกชิ้นและจระเข้สะกิดมาฮะ
ว่าไงฮะ
ว่า
มีหลับตาด้วย
ร้านอื่นอาจจะไม่ใส่บอแหลกนะฮะ
ร้านเราก็ไม่ใส่
ใส่เต็มที่นะ
ไม่มีครับลูกชิ้นของเราปลอดภัยนะครับต้องบอกว่าฝากไว้ด้วยนะครับกับ ผลิตภัณฑ์จากจระเข้ครับไม่ว่าจะเป็น กระเป๋าหนังนะครับหรือว่าเป็นเข็มขัดนะครับ
ลูกจระเข้น้ำเค็ม
ครับ
ผมนี่เองใช้เองใช้ดีมากเลยนะฮะ
เป็นไงครับพี่มา
กระเป๋าตางหนังจระเข้ ใช้มาแล้ว10 ปีครับ
คุณภาพดีเหมือนหนังเหมือนเดิม
ไม่ใช่ครับเงินในกระเป๋ามีเท่าเดิม
มันขยับแล้วไม่ใช่หุ่นนะครับของจริง
ไม่ดีขึ้นเลย
ของผมฮะพี่มาร์ค
เป็นไงครับ
ซื้อกระเป๋าสตางค์มาวันเดียวเลยฮะ
เป็นไงครับ เพื่อนชมเลยนะครับกับน้องๆหนูๆนะครับ ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ การแสดงจับจระเข้ของเรานะครับ เป็นการแสดงโดยผู้เชี่ยวชาญที่รับการฝึกฝนมาอย่างดี
ลูกจระเข้น้ำจืด
ยังมีที่นะครับยังมีที่นะครับคุณพ่อคุณแม่นะฮะก็พาน้องๆขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
ขอความกรุณานะฮะ
โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วย
ขึ้นได้นะฮะขออนุญาตนะฮะน้องๆนะครับช่วยแหวกทางนะฮะแบ่งๆกันนะครับวันนี้เหลือแค่2รอบนะฮะรอบ 17 นาฬิกากับรอบ 19 นาฬิกานะครับ
สำหรับน้องๆหนูๆที่อยู่ด้านข้างนะครับก็
จับ ต้นน้ำนิเวศน้ำตกลำธาร โคตรเจ๋ง อยากได้มากเลยตู้เตี้ยแบบนี้ อุ้ยมีกองด้วย สุดยอด เลี้ยง alligator เฟี้ยวเลย อันนี้ก็อีกตู้หนึ่ง อย่างเฟี้ยว ตู้ต่ำแต่ตู้ต่ำด้านกว้าง ข้างกว้าง ไว้เลี้ยงสัตว์น้ำตื้น เลี้ยงไม้น้ำก็ดี ตีน ปูด้วยไม่กินกันนะ ตีน ชายฝั่งป่าชายเลน จำลองธรรมชาติป่าชายเลน ตอนนี้เขามีโชว์จระเข้ ครับ แต่ว่าคนเยอะมากเลย เข้าไม่ถึง ไปดูปลาต่อดีกว่า
มือหนึ่งครับของปัญญาฟาร์มกำแพงแสนจำกัดครับ รุ่นนี้เป็นปรมาจารย์ เขาไม่ได้มาคนเดียวครับพี่ใหม่ครับ เขายังมีบัดดี้คู่ใจของเขานะครับ
ครับผม
คนนี้ถือว่า
คนเยอะมากเลยมองไม่เห็นเลย ต้องยกโทรศัพท์ขึ้นถึงจะเห็น
ผมขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์นิคมจากกรมประมง
เนื่องจากจระเข้คนดูเยอะมาก เราก็มาดูแมงกะพรุนกันดีกว่า ครับ ปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลาเวนอม เขียนว่าปลาเวนอม แต่มันมืดมากจนกล้องมันถ่ายไม่เห็น ถ่ายไม่เห็นเลยมืดตึ๊บ มองไม่ค่อยเห็น <coughs> มองเห็นแต่ว่าถ่ายไม่ค่อยเห็น อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ปลาเวนอม ไม่โฟกัสอีก แมงกะพรุน เขาเขียนว่า แมงกะพรุน นี่ UFO นะ นี่ แมงกะพรุน แมงกะพรุนพระจันทร์ แดง ตัวเริ่มเลย มันหนีไปหมดแล้ว แมงกะพรุนไฟญี่ปุ่น ตัวเล็กๆ อันนี้น่าจะเป็นพวกมีพิษ นี่หนวดยาวมากเลย อันนี้น่าจะพวกมีพิษหนวดมันจะยาว ยาวกว่าพวกแมงกะพรุนที่เมื่อกี้เราดูกัน อ้าวหายไปไหนแล้ว แล้วก็มันมีต่อมจุดๆอะไรของมันด้วย ตัวมันเล็กมากถ่ายไม่ค่อยเห็น ปลาพญานาค ก็ โอ้
ดูตัวใหญ่
ปลาจิ้มฟันจระเข้น้ำจืด อยู่บนผิวน้ำอย่างเดียว จิ้มฟันจระเข้ทะเล ไอ้นี่ไม่อยู่ผิวน้ำแล้วไอ้นี่ดำ
ปลาจิ้มฟันเหมือนกัน
มีม้าน้ำมาตัวด้วย
ไหนอะ มาน้ำปะนะข้างบนอะ แล้วมีมาน้ำอยู่ในตู้ด้วย ที่เรานอนที่ตก มีหัวปักแล้ว หัวปักไปแล้ว
ถ่ายยากจังไม่โฟกัสเลย แค่นี้นะ นี่ครับ ตู้ปลามาลาวี ปลาหมอสีมาลาวี ตู้ยาวมาก แต่ดูด้านกว้าง ด้านกว้างมีอยู่แค่นี้ <laughs> ดูเที่ยวมือ นี่สองข้อมือ <laughs> ประหยัดเนื้อที่ดี แต่อยากได้ตู้ใหญ่ๆ ยาวๆ นี่ยอด ปลาดูปลา หลากสี โอเค เพื่อนกันเพื่อนกัน ธรรมดามันอยู่กันไม่ได้เนี่ยสองตัวเนี้ยมันดุมากมันกัดกันขาขาดเลย ไม่รู้ว่าสองตัวนี้มันอยู่กันได้ไงมันน่าจะอยู่กันมาแต่เด็ก เอายุงลายเสือ สวยจริง ดูเขาดิ เทียบ อันนี้ก็เป็นโซนเขา น่าจะเป็นโซนประกวด ปลามังกรประกวด เนี่ยประกวดรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง รู้สึกว่าตัวนี้จะสั้นๆ เป็นทรงสั้น นี่ก็จะเป็น อ๋อ สวยสวยสวยทั้งนั้น นี่ตัวนี้สวยมาก แต่ว่าสีในโทรศัพท์มันจะ ไม่เหมือนสีจริง ไม่เหมือนตัวจริง สีมันจะ drop ลงเวลาถ่าย เนี่ยตัวนี้มันแดง ความจริงมันแดงกว่า ในคลิปที่ถ่าย ในโทรศัพท์มันไม่แดงไม่ขึ้นแดงเลย ทรงสวยมากเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ชนะเลิศ คีบใหญ่มากเลย พุ่งมาแล้ว จะซัดกันแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นพวก ทองมาเล ทั้งหมดเลย ทองมาเลหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันทองทองอ่ะ ก็ดูไม่เป็นเหมือนกัน
อันนี้ก็เดินมาถึงปลามังกรนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีปลาอีกหลายๆอย่างครับที่ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าแบตมือถือใกล้จะหมดนะครับ ก็ค่อนข้างจะเสียดายนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะถ่ายเยอะขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าต้องเตรียม power bank มาด้วยแล้วครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ